มางุ้มหอยแครงหอยแครง เห็นไหมเห็นคนงุ้มเลยครับเนี่ยลงงุ้มเอา เห็นแต่ไม้สักอยู่ครับผม มุดดำพุดดำไหวอยู่นะ ขอบคุณหลายๆครับผม กำลังสิหมานครับ ย่างในทะเลเลาะหาหัวตะพอหม่องมันเนินวะ
น้ำเบานะ
หัวตะพอหม่องหัวตะพอหม่อง ครัวไทยใจสวีสบายดีบ่ครับผม น่านเราที่บ่ได้ไปผมก็ได้
ผมว่ามันไม่แรงแต่น้ำผมว่าลึกๆอะน้ำลึกๆมันแรงอยู่
คุณแนนบอกว่าครัวไทยสวัสดีค่ะนะครับผม คุณแนน เอฟ ซี ไทยบ้านเลี้ยงเป็ดทักทาย
ตรงไหนบ่มีเอา
คุณแนนนะครับ ย่างตากแดดมาบางหันนี่ ส่งเป็นกระหอมไก่แฮมอีกแล้ว พอไม่ลืมยังลืมขวดน้ำ <laughs> บ่ได้เอาขวดน้ำมาครับผม ลืมขวดน้ำเอาหมดหมดหมด ครัวไทยบอกว่าสวัสดีสบายดีนะครับผม สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจครับผมคือกันแหละครับผม ในงานอยู่ไต้หวันนี่ก็หัวซักหัวขวมครับ เป็นลูกน้องเขางานโรงงานแห่งโอ้ยเครื่องคุ้มข้นเนี่ยครับผม เมียก็สู้เอาอดทนเอาอยากได้เงินเขา
ถ้าหอยเสียบเสียบได้สามหน่วย
ไปบ้านก็บ่มีงานครับผม ไปบ้านก็ไม่มีงานไปบ้านก็ตกงานนะครับเป็นว่าก็เป็นคนตกงาน ให้หน้าตะกาวันนี้กับ
ได้แต่หอยเสียบเสียบเลย
นิดน้อยนะครับ ครัวไทยใจชีวิตก็พอสมชายสวัสดีค่ะหัวใจกอดๆมานะครับพอสมชายครัวไทยใจชีวิตทักทายนะครับ สู้ๆเช่นกันนะครับ ครัวไทยใจชีวิตผ่านแล้วเนาะครัวไทยใจชีวิตตั้งนานแล้วคงผ่านแล้วแหละ ผมก็ไม่ได้ลงคลิปเลยครัวไทยใจชีวิตเอ้ยไม่ได้ลงคลิปเลยครับ
กดปฏิเจอ
ไม่ได้ลงคลิปบ่มีคลิปลงแต่คลิปช็อตไปสเปะสปะ
ที่ลูกเหมือนลูกไปอยู่อย่างเงี้ย
ไม่วัดวัดอยู่ในทรายนี่
ถ้าพูดถึงรายได้ก็คงไม่มีรายได้หรอกครับ
ตอนมัน
วัดวัดเออ
แต่ทำไปรักษาช่องไว้นะครับนู่นแหละกลับบ้านเราค่อยว่ากันใหม่
ก้อนเจอ
พอรักษาช่องไปเรื่อยๆเอาครัวไทยยังไม่ผ่านเหรอ
ถ้าควด
เออมันอยู่ในทรายเนาะ มันไม่ได้ลอยอยู่เหนือทรายมันอยู่มันฝังตัวอยู่กับทรายเนาะ
ก็นานแล้วเนาะ ทำไมยังไม่ผ่านเป็นอะไร เหลือเยอะไหม เหลือหลายบ่ครับ เหลือหลายบ่เหลือหลายบ่โอ้ยพุทธสนธยากับ
น้ำมันแรง
ผมก็ทำช่องอยู่
ไปหลังเรื่อยๆเลย
เก้าเดือนนะครับ ผู้ติดตามผ่านแล้วใช่ไหมชั่วโมงเหลือเท่าไหร่เหลือกี่ชั่วโมง
ได้ตัวเดียว
ผู้ติดตามไม่เท่าไหร่หรอกผู้ติดตามอ่ะ แต่เวลานี่แหละเวลาสำคัญนะครับ
ผมจะไปหลังเเรื่อยแล้วเนี่ยมันไม่ไปข้างหน้าเลยเนี่ย
ชั่วโมงอะ ชั่วโมงนี้ต้องเต็มที่เลย ต้องจริงๆจังๆหน่อยนะครับผม ถ้าไม่จริงๆจังไม่ได้หรอก
จะได้แต่หอย
ผมก็หอบโทรศัพท์อยู่เก้าเดือนนะครับ ทั้งเปิดทิ้งไว้ทั้ง ไปทั่วมั่วไปหมดนะครับ แต่ชั่วโมงละสามพันกว่า
ไม่ลง
<laughs> แสดงว่าไม่ค่อยได้ไลฟ์สดใช่ไหม ถ้าไม่ได้ไลฟ์สดนี่ชั่วโมงไม่ผ่านง่ายๆนะครับครัวไทย ยังไงยังไงก็เอาให้ผ่านนะครับ ถ้าไลฟ์สดนี้ แต่ระบบถ้าลงคลิปบ่อยระบบมันก็ดันอยู่ครับ คุณแอนหัวใจกอดๆนะครับผม ไม่ค่อยได้ไลฟ์ถ้าคำว่าเราไม่ได้ไลฟ์นี่มันไม่ค่อยไม่ไม่ผ่านง่ายๆนะครับครัวไทย ถ้าเราไม่ได้ไลฟ์สดนี้ชั่วโมงเราจะไม่ได้นะครับ เพราะว่า คลิปคลิปคลิปเราเพื่อนๆก็ไม่ค่อยได้ดูหรอกคลิปเรามันไม่ดึงดูดเท่าไหร่เราไม่ใช่ช่องใหญ่เนาะ
คนไม่เข้ามาเยอะว่ะวันนี้
ก็ต้องอาศัยไลฟ์สดอย่างเดียวถึงจะผ่าน
กลับแล้วเนี่ยมาเกี่ยวข้างบนหัวหน้าได้
ไลฟ์เปิดทิ้งไว้มั่ง
ไม่
ผมเปิดกลางคืน
หวัง ลงมาเต็มเลย
สี่ห้าชั่วโมงก็มีนะครับ เปิดทิ้งไว้เลยครับสี่ห้าชั่วโมง กลาง ช่วงนอนน่ะเปิดส่องอะไรไว้ก็ได้นั่นแหละ ผมก็ทำอย่างนั้นนะถึงผ่านนะครับผม ถ้าให้ลำพังมีมีเวลามาไลฟ์อย่างนี้ผมไม่มีเวลานะครับเพราะว่าเราทำงานประจำนะครับผม
ไม่รู้ไปไหน
ก็ทำงานประจำก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณหัวไทยครัวไทยใจสวิตนะครับที่มาเป็นกำลังใจขอบคุณกา